ค่ะวันนี้นะคะนุชก็จะมาบอกนะคะ เรื่องการรับประกันหลังการขายที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ลูกค้าลูกค้าคะ การรับประกันของเรานะคะ รับประกันทั้งเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ พร้อมกับอะไหล่ทุกชิ้นนานถึง สาม เดือนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่สนั่นคะอันนี้นะคะ พี่สนั่นออกรถกับเราไปได้กี่เดือนแล้วคะพี่
มาสองเดือนครับ
สองเดือนนะคะ วันนี้พี่เอารถมาเช็คอะไรกับที่ร้านของเราคะ
วันนี้ก็เอารถมาเช็คน้ำมันเครื่องเช็คอะไรเช็คเทอร์โบเทอร์โบมีปัญหานิดหน่อย
ค่ะ
แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ แล้วก็เอ่อบริการหลังการขายของเพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเราเป็นยังไงบ้างคะพี่
อันนี้ฝ่ายบริการคือพี่นุชน้องนุช
ค่ะ
บริการดีมาก คือมีอะไรถามลูกค้าว่ารถเป็นไงบ้างเป็นไงให้เอามาซ่อม
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในในเคสของประกันของเต็นท์
ค่ะ
เต็นท์เพชรคาร์เซ็นเตอร์ เนาะ ก็ดีครับ
ประทับใจไหมคะพี่
บริการประทับใจครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะพี่กับอาการที่เป็นนะคะยังไงที่ร้านเราจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับเรียบร้อยแล้ว ครับเรียบร้อยแล้วครับ โอเค
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ มั่นใจเรื่องการรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ